กำเนิดองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ National Rescue Organization เรียกย่อองค์กร NRO กำเนิดขึ้นภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อาศัยกฎหมายแม่บทมาตรา สี่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง หกสิบสาม เจ็ดสิบแปด นำมาเป็นแผนแม่บท เขียนระเบียบหมวดหมู่ข้อบังคับในการจัดตั้งองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ ซึ่งสามารถกระทำได้ตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ ดังนี้ มาตรา สี่ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครอง ปวงชนชาวไทยย่อมได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสมอกัน ขยายความกฎหมายในมาตรา สี่ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยทุกคน ย่อมมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน ทุกคนที่เป็นคนไทยย่อมได้รับความคุ้มครองตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ คนไทย เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย มีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคน ไม่มีใครเหนือกว่าใครในความเป็นคนไทย มาตรา สี่สิบเอ็ด บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิ วงเล็บหนึ่ง ได้รับทราบและเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสาธารณะ ในครอบครองของหน่วยงานของรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติ วงเล็บสอง เสนอเรื่องราวร้องทุกข์ต่อหน่วยงานของรัฐ และได้รับแจ้งผลการพิจารณาโดยรวดเร็ว วงเล็บสาม ฟ้องหน่วยงานของรัฐให้รับผิดเนื่องจากการกระทำหรือการละเว้นการกระทำของข้าราชการ พนักงาน หรือลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ ขยายความกฎหมายในมาตรา สี่สิบเอ็ด พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ทุกชุมชน ทุกซอกทุกมุม ทั่วประเทศไทย ย่อมได้รับสิทธิในความเป็นคนไทย ได้รับทราบเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่พึงจะได้รับจากหน่วยงานของภาครัฐ เพื่อสิทธิประโยชน์ในความเป็นคนไทย พี่น้องประชาชนชาวไทยสามารถยื่นหนังสือเสนอเรื่องราวร้องทุกข์ต่อหน่วยงานของภาครัฐ ส่วนภาครัฐจะต้องรับเรื่องร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนชาวไทย ที่ได้รับความเดือดร้อน และจะต้องแจ้งผลพิจารณาในเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องคนไทย ให้ได้รับทราบอย่างรวดเร็วต่อเนื่องทันการ หากพี่น้องประชาชนชาวไทยไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหน่วยงานของภาครัฐ สามารถฟ้องหน่วยงานของภาครัฐนั้นให้รับผิดชอบจากการกระทำหรือการละเว้นหน้าที่ของข้าราชการ พนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานของภาครัฐนั้นได้ มาตรา สี่สิบสอง บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการรวมตัวกันเป็นสมาคม สหกรณ์ สหภาพ องค์กร ชุมชน หรือหมู่คณะอื่น การจำกัดเสรีภาพตามวรรคหนึ่งจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นเพื่อคุ้มครองประโยชน์สาธารณะ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน หรือเพื่อการป้องกัน หรือขจัดการกีดกัน หรือการผูกขาด ขยายความกฎหมายในมาตรา สี่สิบสอง พี่น้องคนไทยสามารถรวมตัวกันเป็นหมู่คณะ สามารถรวมตัวกันตั้งเป็นสมาคม สหกรณ์ สหภาพ องค์กร ชุมชน หรือหมู่คณะอื่นใด ที่ก่อตั้งขึ้นมาแล้วมีผลดีต่อส่วนรวม ต่อชุมชน ต่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ การกำจัดเสรีภาพตามที่ได้กล่าวมานี้ หน่วยงานของภาครัฐจะมาสั่งห้ามการกระทำหรือตัดรอนสิทธิเสรีภาพตามที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนั้น ไม่สามารถกระทำได้ ยกเว้นอาศัยอำนาจของบทบัญญัติแห่งกฎหมาย เพื่อคุ้มครองประโยชน์สาธารณะ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในประเทศ อื่นๆ ที่ไม่ได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสิทธิประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย ซึ่งทำให้เกิดผลเสียต่อประเทศชาติเป็นส่วนรวม มาตรา หกสิบสาม รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนและให้ความรู้แก่ประชาชนถึงอันตรายที่เกิดจากการทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน และจัดให้มีมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบดังกล่าวอย่างเข้มงวด รวมทั้งกลไกในการส่งเสริมให้ประชาชนรวมตัวกัน เพื่อมีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้ความรู้ ต่อต้านหรือชี้เบาะแส โดยได้รับความคุ้มครองจากรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติ ขยายความกฎหมายในมาตรา หกสิบสาม หน่วยงานของภาครัฐจะต้องมีการส่งเสริม สนับสนุน ให้ความรู้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ได้ทราบถึงอันตรายที่เกิดจากการทุจริต การคอร์รัปชัน และการประพฤติมิชอบทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน ภาครัฐจะต้องให้ความรู้กับประชาชน แนะนำประชาชนให้มีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริต คอร์รัปชัน แนะนำส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม รณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชน ต่อต้านหรือชี้เบาะแส โดยได้รับความคุ้มครองจากรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ มาตรา เจ็ดสิบแปด รัฐพึงส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ การจัดทำบริการสาธารณะทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ รวมตลอดทั้งการตัดสินใจทางการเมือง และการอื่นใด บรรดาที่อาจมีผลกระทบต่อประชาชนหรือชุมชน ขยายความกฎหมายในมาตรา เจ็ดสิบแปด หน่วยงานของภาครัฐจะต้องมีการส่งเสริมให้ความรู้กับประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศ ให้มีความรู้ความเข้าใจในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้ประชาชนชาวไทยได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ รวมทั้งให้ประชาชนคนไทยมีสิทธิในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ การต่อต้านการทุจริต คอร์รัปชัน และการประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ รวมทั้งการตัดสินใจในเรื่องการเมือง หรือการอื่นใดที่อาจจะมีผลกระทบต่อประชาชนชาวไทยหรือชุมชน พี่น้องประชาชนชาวไทยคงจะได้รับฟัง และเข้าใจกฎหมายแม่บททั้งห้ามาตราที่องค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ ได้นำมาเป็นแผนแม่บทในการเขียนระเบียบหมวดหมู่ข้อบังคับขององค์กร โดยดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ได้บัญญัติไว้ทุกประการ ทำดีแล้วให้ทำต่อไป สวัสดี